ตกระเป๋ายูนิคอร์นกระเป๋าชมพู แต่เป็น palette สี daily นะคะว่าได้อะไรบ้างในเซตเพราะแต่ 6 เซตเนี่ยไม่เหมือนกันสักเซตนะคุณแม่ เพราะฉะนั้นมาพาเปิดกระเป๋าเลือกกันแบบชัดๆ คุณแม่จะได้ดูสีชัดๆ แล้วก็เลือกถูกนะคะมาที่ palette Daily อยู่ในเซตกระเป๋าชมพูนะคะ ที่ชื่อว่าเซต RSI นะได้ของทั้งหมดถึง 7 ชิ้นคือแบบครบและคุ้มมากๆ 7 ชิ้นมีอะไรบ้างนะคะ ในเซตนี้ที่เป็น Daily นะคะ ให้เลือกที่ว่าเราจะใช้ palette สีอะไรนะคะ คุณแม่ๆจะได้เลือกถูกไม่สับสนเนาะ เพราะมัน 6 เซตมันเยอะมากทุกก็เลยต้องมาวันละเซต ชิ้นที่ 1 7 ชิ้นสุดคุ้มและจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ชิ้นที่ 1 คุ้มมากๆนะคะ แป้งตลับที่เป็นแป้งตลับใหญ่เบ้อแบบนี้เลยนะคุณแม่ๆจะได้แป้งตลับ แป้งฝุ่นนะคะ มีพัฟ มีกระจกปิดเปิดได้ และเป็นแป้งที่ทนไม้ทนมือเด็กๆมากนะคะ ก็จะได้เป็นรุ่นนี้ละ ตัวเท็ดดี้นะคะ น้องเท็ดดี้นะคะ เท็ดดี้แป้งฝุ่นนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้ 10 กรัมนะคะ ชิ้นที่ 1 แป้งนะคะ ชิ้นที่ 2นับเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าของเราเนี่ย ถือแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สะพายก็ได้นะคะ ถือสะพายก็ได้นะคะ ข้างในเนี่ยเวลาที่เด็กๆมีกิจกรรมงานโรงเรียนเนี่ยคุณแม่ๆถือแล้วก็ถือกระเป๋าวิ่งตามลูกๆไปได้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์พกทุกอย่างใส่ในนี้ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกมีกระจกข้างในด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางสำหรับเด็ก กันน้ำได้ด้วยนะคะ ทนไม้ทนมือและกันน้ำได้ด้วยนะคะ ในเซตของ Palette Daily เนี่ยก็จะได้ Palette Daily นะคะ เป็นชิ้นที่ 3 นะคะ เป็น Palette สี Daily นะคะ คุณแม่ๆจะเห็นว่าแบบสี Daily อันนี้จะเป็นสีที่คุณแม่และคุณลูกเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้ด้วยเนาะ เพราะเป็นโทนสีธรรมชาติที่แบบสีแบบวิงวิง น่ารัก <coughs> เป็นเฉดสีที่เขาเลือกมาแล้วนะคะ คุณแม่ๆว่า น่ารักสมวัยสำหรับเด็กๆ และเราคุณแม่ก็แอบแอ๊บแบ๊วได้ด้วยนะคะ เห็นไหม วิงวิงแบบนี้พี่ที่เป็นโทนธรรมชาติ อันนี้จะเป็นสีที่คุณแม่ๆส่วนมากจะชอบเองเนาะ ก็จะพาคุณลูกเลือกในเซต Daily ตัวนี้กันนะคะ นี่ได้ถึง 6 สีในตลับนะ คุณแม่ ได้ 6 สีเลยนะคะดูสีกันแบบชัดๆ แม่ปิวเอาสีให้ดูชัดๆนะคะ ได้ 6 สี นี่นะคะ สี Daily เห็นไหมว่าแบบคุณแม่ก็ใช้ได้ จะเป็น palette ที่มี glitter แบบวิงวิงด้วยนะคะ วิงวิงแบบน่ารักนี่เป็นสี Daily ที่อยู่ในเซตกระเป๋ายูนิคอร์นนะคะ ชื่อ RSI ซึ่งเรามี 6 เซตเยอะมาก เดี๋ยวคุณแม่เลือกไม่ถูกปิวเอามาวันละเซตให้ดูนะคะ และได้ลิปสติกนะคะ ลิปถึง 2 แท่งเนาะ 1 กระเป๋า แป้ง 2 3 palette 4 5 ลิปถึง 2 แท่ง ได้ทั้งลิปแท่ง คือรวมแล้วเป็นของชอบของคุณลูกทั้งนั้นบอกเลยนะคะ เพราะว่าลูกๆเนี่ยอยากทาลิปสติกที่เป็นแท่งๆ เหมือนคุณแม่เราก็จัดให้ค่ะในเซตนี้ได้เบอร์ 3 นะคะ จะเป็นลิปเบอร์ 3 น่ารักทุกเฉดสี แล้วในเซตที่เราจัดมาเนี่ยจะเป็นเซตสีที่ โทนเดียวกันนะคะ ถ้า daily ก็จะเป็นลิปที่โทนเดียวกันให้ นี่นะคะ เบอร์ 3 เห็นไหมขนาดลิปยังสวยเลยคุณแม่ดูสิ ลิปสติกแท่งนะคะ ที่ลูกๆก็อยากมีลิปแท่งๆเหมือนคุณแม่บ้างนะคะ คุณแม่ๆหลายบ้านก็น่าจะลิปพังเครื่องสำอางแพงๆของคุณแม่น่าจะลิปหักลิปพังไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีเครื่องสำอางเป็นของตัวเองนะคะ บอกเลย จัดไปนะคะ เปิดเทอมใช้ได้ทุกกิจกรรม <coughs> แล้วก็ ลิปไอติมจิ้มจุ่ม ตัวนี้คือทนไม้ทนมือลูกๆมาก เนี่ยเซตนี้ที่ออกมาใหม่เนี่ย ได้ครบและคุ้มจริงๆ แม่ปิวบอกเลยนะคะ อันนี้สี Grapefruit Sherbet นะคะ สี ลิปจิ้มจุ่มได้สี Grapefruit Sherbet เห็นไหมในเซตเนี่ยจะเป็นสีที่แบบโทนสีที่ไล่กันแบบสีที่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ได้ Grapefruit Sherbet ลิปไอติมจิ้มจุ่มเนี่ยทนไม้ทนมือลูกๆที่สำคัญให้เด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มจุ่มกันในนี้ได้ด้วยนะคุณแม่ นี่ได้ลิปถึง2แท่งนะคะ 2สีที่เฉดสีแบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็ยังได้ blush on บอกแล้วว่าเซ็ตกระเป๋าของเราเนี่ยกระเป๋าเครื่องสำอางสุดคุ้ม 7 ชิ้นเนี่ย ลูกๆได้แต่งหน้าครบจริงนะคะ นี่ได้ blush on เบอร์ 4 นะคะ ที่เป็นสีชมพู ชมพูน่ารักสดใสแบบนี้เลยนี่นะคะ ปัดแก้มกันลงไปบนแก้มของเด็กๆนะคะ ใช้แต่งหน้าออกงานโรงเรียนได้จริงๆนะคะ ใช้แต่งหน้าออกงานที่ไหนได้หมดได้ทุกที่นะคะ คุณแม่ๆได้เฉดสีจริงๆ แล้วที่สำคัญ อ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยกับผิวของลูกๆเรานะคะ เห็นไหมชิ้นที่ 6 ค่ะ คุณแม่ๆเห็นแต่งได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณแม่ๆไม่ต้องเลือกทีละชิ้น เราจัดเซตมาให้ที่เป็นเซตที่แบบ ในโทนเดียวกันนะคะ อันนี้ในส่วนของเซต daily แล้วก็ยังได้แปรงค่ะ เซตนี้คือครบจริงไปถึงแปรงปัดแก้ม 5 แท่งอยู่ในตลับแม่เหล็ก ได้แปรงแต่งหน้าถึง 5 แท่งนะคะ ลูกๆเล่นสนุกแต่งหน้าสนุกแต่งหน้าออกงานได้จริงๆที่สำคัญ เครื่องสำอางของคุณแม่ลิปสติกคุณแม่ก็จะไม่พัง เครื่องสำอางของคุณแม่จะไม่โดนแอบเล่น จะไม่แตกหักพังอีกตลอดไป เมื่อคุณลูกมีกระเป๋าเครื่องสำอางเป็นของตัวเองนะคะ บอกเลย จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะ ทุกคนได้ครบถึง 7 ชิ้น เซตสี daily ก็จะได้โทนสีแบบนี้ สีแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คุณแม่มาพาทุกคนช็อปพาทุกคนเลือกไปด้วยกัน วันนี้เป็นเซตกระเป๋าสีชมพูยูนิคอร์นและได้ palette ในชุด daily นะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ คุณแม่แม่จัดไปนะคะทุกคน